สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆคนรักพระเครื่องทุกคนนะครับ วันนี้ร้านอนุรักษ์พระเครื่องมีพระมาแบ่งปันครับ สนใจโทร ศูนย์ เก้า สอง แปด สาม สี่ สอง แปด สาม ห้า หรือทัก ไอ ดี line ศูนย์ เก้า สอง แปด สาม สี่ สอง แปด สาม ห้า ทางร้านมีบริการเก็บปลายทางนะครับ ทางร้านเราส่งฟรีทุกรายการนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มนะครับ ไม่ว่าโอนหรือเก็บปลายทางนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้พลาด อี พี ต่อๆไปครับ วันนี้ผมมีพระมาแบ่งปันหลากหลายรายการเลยนะครับ พี่สนใจองค์ไหนชอบองค์ไหนโทรมาเบอร์นี้เลยนะครับ ไอ ดี line ก็เบอร์นี้นะครับ พี่ตามป้ายเลยนะครับพี่ เดี๋ยวเรามาชมรายการแรกครับ รายการแรกจะเป็นอ่าเป็นหลวงพ่อโสธรนะพี่ดูนะครับ ดูนะครับ สวยเดิมมากเลยนะพี่ดูนะครับ ดูนะครับ เป็นพระสวยเดิมเก่าเก็บเลยนะพี่ดูนะครับ ตีกล้องให้ชมนะครับ ดูนะครับ สวยเดิมพี่ปี สองพันห้าร้อย นะครับ เป็นหลวงพ่อโสธรปี สองพันห้าร้อย นะครับ ดูครับ ดูครับ เลขสองที่ขีดยาวๆแบบนั้นเลยนะครับ ดูนะครับ สวยเดิมมากเลยพี่ สวยเดิมจมูกโด่งๆเลยนะครับ เอาไปหกร้อยบาทนะครับ เป็นหลวงพ่อโสธรปี สองพันห้าร้อย นะครับ ได้ยินพี่ กิ่งดังเพราะมากเลยนะพี่ กิ่งดังเพราะมากเลยนะครับ รายการต่อมานะครับ รายการนี้จะเป็นอ่าเหรียญอาจารย์ฟั่นนะครับ เป็นเหรียญอาจารย์ฟั่นนะครับ ดูนะครับ สวยเดิมแบบนี้เลยครับ ปี ศูนย์เจ็ด นะครับ เป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับ ดูนะครับ ดูนะครับ สวยเดิมมากครับ ดูนะครับ เป็นเหรียญรุ่นแรกเลยนะครับ ดูนะครับ ดูเส้นขนแมวพี่วิ่งคมๆจะชัดเลยนะครับ สวยเดิมแบบนี้เลยนะพี่ ดูครับ เอาไปในราคา แปดร้อย บาทนะครับพี่ รายการต่อมานะครับ รายการนี้เป็นหลวงพ่อพรหมนะครับ เป็นหลวงพ่อพรหม หลวงพ่อพรหมหลังเตารีดนะครับ ดูครับ เนื้อทองแดงเก่าๆแบบนี้เลยนะครับ ดูนะครับ สวยๆเดิมๆนะครับ หน้าตาคมชัดแบบนี้เลยนะครับ ดูนะครับ มีเส้นขีดตรงแขนด้วยนะครับ เห็นไหมครับ สวยเดิมมากนะครับ ดูนะครับ ตัวหนังสือคมชัดแต่พี่จะมีเส้นขนแมววิ่งในร่องตัวหนังสือด้วยนะครับ ดูครับ สวยเดิมพี่สวยเดิมเป็นทองแดงออกผิวไฟนะพี่ดูครับ เก่าๆแบบนี้เลยนะครับ เอาไปหกร้อยบาทนะพี่ เอาไปหกร้อยบาทนะครับ รายการต่อมานะครับ รายการนี้จะเป็นหลวงพ่อทวดนะพี่ เป็นหลวงพ่อทวดโตทอนะครับ หลังหนังสือนะพี่มีเสาอากาศด้วยนะครับ ดูครับ ดูครับ หลังหนังสือมีเสาอากาศด้วยนะครับ สวยเดิมคมชัดแบบนี้เลยนะครับ ดูครับ นะครับเป็นตัวทอนะครับ สวยเดิมแบบนี้เลยนะครับสวยเดิมแบบนี้เลยนะครับ ดูนะครับ รายการนี้เอาไปในราคา หนึ่งพันสามร้อย บาทนะพี่พร้อมตลับเงินนะพี่ตลับเงินก็ประมาณ พันห้าร้อย หรือ หนึ่งพันแปดร้อย แล้วพี่ตลับเงินใหญ่นะครับพี่ ดูครับใหญ่หนาด้วยนะพี่ดูครับ สวยเดิมแบบนี้เลยครับพี่ดูครับเป็นเงินแท้จากร้านทองนะครับเป็นตลับเงินแท้จากร้านทองเลยครับ น่าจะแกะงานมือด้วยนะครับพี่ดูครับ สวยพี่สวยเลยนะครับ เอา หนึ่งพันสามร้อย บาทนะพี่นึกว่าซื้อกรอบเลยนะพี่ รายการต่อมาครับรายการนี้จะเป็นหลวงพ่อทวดนะครับเป็นบล็อกวงเดือนนะพี่รายการนี้เป็นบล็อกวงเดือนใหญ่นะครับสวยเดิมพี่หลังมีเสาอากาศพี่ตาเปล่าเห็นเลยนะครับ ดูนะครับ ดูครับหลังหนังสือปีศูนย์ห้านะครับออกปีเดียวกันกับตัวทอเมื่อกี้เลยนะครับดูครับ หน้าตาคมชัดเลยครับ ดูครับ ขี้ฝุ่นนะพี่ขี้ฝุ่น ดูครับ สวยเดิมพี่สวยเดิมเลยครับเป็นบล็อกวงเดือนนะพี่เป็นบล็อกวงเดือนใหญ่นะครับ สวยเดิมคมชัดแบบนี้แล้วพี่ดูครับเสาอากาศ คมๆเลยนะครับรายการนี้เอาไปในราคา แปดร้อย บาทนะครับรายการต่อมาครับรายการนี้จะเป็นพระขุนแผนหลวงปู่ทิมนะครับเป็นพระขุนแผนหลวงปู่ทิมด้านหลังจะมีกระตุดสองดอกดูนะครับพี่ กระตุดเก่าๆแบบนี้เลยนะครับดูครับ เป็นพระขุนแผนหลวงปู่ทิมนะครับเหมือนมีชีวรด้วยครับพี่ใช่ป่ะนะพี่เนี่ย ผมว่าใช่นะครับ ครับสวยเดิมแบบนี้เลยครับเอาไป เจ็ดร้อยบาทนะครับเจ็ดร้อยบาทนะครับรายการต่อมาครับรายการนี้จะเป็นเหรียญหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับ ดูครับ ดูครับสวยเดิมเลยครับปีพศสองสี่หกนะครับดูนะครับหน้าตาคมชัดเลยนะครับ ดูครับ สวยเดิมพี่เป็นเหรียญขอบกระบอกนะครับหูเชื่อมด้วยนะครับดูนะครับเป็นเหรียญขอบกระบอกนะพี่ดูนะครับ เหรียญขอบเรียบๆเลยนะครับ ดูนะครับหูเชื่อมนะครับเอาไปแปดร้อยบาทนะพี่แปดร้อยบาทนะครับรายการต่อมานะครับรายการนี้จะเป็นอ่าเหรียญดวงดีนะครับของหลวงปู่ศิลานะครับ พร้อมกล่องเดิมเลยพี่พร้อมกล่องเดิมเลยครับ ดูครับเป็นเหรียญดวงดีของหลวงปู่ศิลานะครับรายการนี้น่าจะเป็นเนื้อทองเหลืองนะครับหรือว่าเป็นกระไหลทองนะครับ <coughs> ดูนะครับ เอ้าเหรียญนี้มีเลขโค้ดด้วยพี่เจ็ดแปดนะครับ ตอกเลขโค้ดด้วยนะพี่เจ็ดแปดนะครับ เขาบอกว่าเนื้อที่ตอกเลขโค้ดเนี่ยสร้างน้อยนะพี่ ดูครับ ตอก โค้ด สวยเดิมเลยพี่ดูครับ อ๋อไม่ใช่พี่เนื้อนี้ต้องต่อโค้ดอยู่แล้วพี่เหรียญรุ่นนี้ครับเบอร์ไปแล้วครับ ดูครับเหรียญรุ่นนี้ต้องมีโค้ดนะครับพี่เจ็ดแปดนะครับเป็นเลขโค้ดเจ็ดแปดนะครับเป็นเหรียญดวงดีนะพี่เหรียญดวงดีนะครับสวยเดิมเลยครับ ดูครับ เอาไปในราคาหกร้อยบาทนะพี่หกร้อยบาทนะครับเหรียญรุ่นนี้ต้องต่อโค้ดนะพี่ผมนึกว่าเหรียญเหนือดวงนะครับ <laughs> ดูนะครับสวยเดิมแบบนี้เลยนะครับอันนี้จะเป็นพระปิดตาหลวงปู่ยิ้มนะครับเป็นพระปิดตาปู่ยิ้มนะครับดูนะครับ ดูนะครับ สวยเดิมเก่าๆแบบนี้เลยพี่สวยเดิมเก่าๆนะครับเป็นพระปิดตาหลวงปู่ยิ้มนะครับรายการนี้ผมเอา หกร้อยบาทนะครับหกร้อยบาทนะครับรายการต่อมานะครับรายการนี้จะเป็นอ่าเหรียญหลวงพ่อพรหมนะครับวัดช่องแครุ่นแรกนะครับดูนะครับด้านหลังจะเขียนว่าครั้งที่หนึ่งนะครับสวยเดิมเลยนะครับ ดูนะครับ ดูเส้นขนแมวครับวิ่งคมๆเลยนะครับ ดูนะครับสวยเดิมแบบนี้เลยนะครับ เป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับเหรียญหลวงพ่อพรหมวัดช่องแครุ่นแรกนะครับสวยเดิมคมชัดเลยนะครับ ดูครับ เอาไปเจ็ดร้อยบาทนะครับรายการต่อมานะครับรายการนี้จะเป็นพระกิ่งนะพี่เป็นพระกิ่งนะครับ ดูครับพระกิ่งนะพี่สวยเดิมแบบนี้เลยครับ ดูครับ เลขโค้ดหนึ่งหนึ่งศูนย์นะพี่เลขโค้ดหนึ่งหนึ่งศูนย์แล้วก็มีโค้ด ตรงนี้ด้วยพี่ต่อโค้ดคล้ายๆตรงนะหรืออะไรนะพี่ ดูครับแล้วก็ต่อโค้ดศาลาครับพี่ดูครับ สวยเดิมคมชัดเลยพี่สวยเดิมคมชัดเป็นพระกิ่งของหลวงปู่ทิมนะครับ ดูครับ สวยเดิมแบบนี้เลยพี่สวยเดิมแบบนี้ครับสวย เอาไป เจ็ดร้อยบาทนะครับเจ็ดร้อยบาทนะครับรายการต่อมานะครับรายการนี้จะเป็นอ่าเหรียญหลวงพ่อแดงวัดเขาวันอิฐนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงวัดเขาวันอิฐนะครับ ดูครับสวยเดิมเลยนะครับเป็นเหรียญรุ่นแรกครับปีศูนย์สามนะครับดูหน้าตาคมชัดนะพี่ดูเส้นของแมวที่บ่านะครับ ที่หูนะครับที่ศีรษะท่านนะครับ ดูนะครับเป็นเนื้อทองแดงลงดำนะครับ ดูนะครับ สวยเดิมแบบนี้เลยพี่สวยเดิมแบบนี้เลยครับ รายการนี้ไปในราคา เอ่อ แปดร้อยบาทนะครับแปดร้อยบาทนะครับรายการต่อมานะครับรายการนี้จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับพิมพ์คอแอลนะครับเป็นปีหนึ่งห้าวัดบางคลานพิมพ์คอแอลนะครับดูพี่คอแอลลึกๆเลยครับดูหน้านะพี่หน้าตาคมชัดนะพี่ตาท่านจะเป็นสองชั้นแล้วก็มีเหมือนขี้ตาหรือว่าหัวตาเห็นไหมพี่เป็นติ่งอยู่นะครับ ดูครับสวยเดิมพี่สวยเดิมเลยครับ อันนี้จะมีรอยตะไบที่แขนนะครับ แล้วที่ซอกนะครับเห็นไหมพี่ สวยเดิมแบบนี้เลยพี่ดูครับ ดูนะครับด้านหลังจะมี ลูกศรเหมือนลูกศรธนูนะพี่เห็นไหมครับ ก้นจะตอกเลขโค้ดหนึ่งสี่หนึ่งห้านะครับ ดูครับจะตอกเลขโค้ดหนึ่งสี่หนึ่งห้านะครับ ดูครับสวยเดิมแบบนี้เลยพี่เอาไปแปดร้อยบาทนะครับรายการต่อมานะครับรายการนี้จะเป็นอ่า เหรียญหลวงปู่แพ้วนะครับเป็นเหรียญหลวงปู่แพ้วนะครับดูนะครับสวยเดิมแบบนี้พี่วัด อ่า กำแพงแสนนะครับนะครับพี่ด้านหลังเขียนว่าปลอดภัยนะครับ ดูนะครับปีสองห้าสี่เจ็ดนะครับดูหน้าตานะครับคมชัดนะพี่ต่อโค้ดด้วยพี่ดูเส้นขนแมวนะครับ วิ่งนะครับตามซอกนะครับตามร่องพื้นเหรียญนะครับ ดูครับเป็นเหรียญหลวงปู่แพ้วนะครับเอาไป หกร้อยบาทนะครับ รายการต่อมานะครับรายการนี้จะเป็นอ่า เหรียญหลวงพ่อฉุยนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อฉุยพศสองสี่หกห้านะครับเป็นเหรียญขอบกระบอกนะครับหูเชื่อมนะพี่สวยเดิมแบบนี้ครับเป็นเนื้อทองแดงกระไหลทองนะครับดูนะครับ ดูนะครับสวยเดิมพี่เป็นเหรียญขอบกระบอก หูเชื่อมนะครับดูนะครับหน้าตาคมชัดเลยครับเอาไปแปดร้อยบาทนะครับ รายการต่อมานะครับรายการนี้จะเป็นอ่า เหรียญหลวงพ่อแก้วนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อแก้วนะครับปีหนึ่งเก้านะครับต่อโค้ดชัดเจนเลยพี่เห็นครับ ต่อโค้ดชัดเจนครับดูหน้าตานะครับ คมชัดแบบนี้พี่ดูนิ้วนะครับ เรียวคมชัดเลยนะครับดูด้านหลังนะพี่ ดูนะครับ สวยเดิมพี่สวยเดิมนะครับเอาไปเจ็ดร้อยบาทนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อแก้วนะพี่ปีหนึ่งเก้านะครับดูนะครับสวยเดิมเลยครับ รายการต่อมานะครับรายการนี้จะเป็นอ่า เป็นรูปหล่อนะพี่รูปหล่อหลวงพ่ออะไรนะ ดูครับเป็นรูปหล่อหลวงพ่อนายรุ่นแรกนะครับ ดูครับ ตัวหนังสือคมชัดนะพี่ดูนะครับ หน้าตาคมชัดนะครับเก่าๆเลยพี่รูปหล่อเก่าๆเลยครับ ด้านหลังเขียนเลขหนึ่งแบบนี้นะครับพศนะครับปี น่าจะหนึ่งแปดนะพี่ สวยเดิมเลยพี่ดูครับสวยเดิมเลยครับเอาไปในราคาหกร้อยบาทนะพี่หกร้อยบาทนะครับ รายการต่อมานะครับรายการนี้จะเป็นพระกิ่งนะครับเป็นพระกิ่ง ดูนะครับ สวยเดิมแบบนี้เลยพี่ดูนะครับ ดูนะครับ แล้วต่อโค้ดที่ก้นนะพี่ดูครับ อันนี้ผมไม่ทราบที่นะครับ ดูครับ เสียงดังฟังชัดนะครับเป็นพระกิ่งนะครับ ดูครับเนื้อหาเก่าๆแบบนี้เลยครับ ดูนะครับ เนื้อหาเก่าๆแบบนี้เลยนะครับ เอาไปหกร้อยบาทนะพี่อันนี้ผมไม่ทราบที่นะครับเป็นพระกิ่งนะพี่สวยเดิมเลยนะครับ รายการต่อมานะครับรายการนี้จะเป็นพระปิดตานะครับหลวงปู่เอี่ยมนะครับเลี่ยมกรอบพร้อมขึ้นคอเลยนะครับ ดูนะครับ เป็นพระปิดตาคุกรักนะพี่มีปิดทองด้วยนะครับสวยเดิมแบบนี้พี่สวยเดิมแบบนี้เลยนะครับดูนะครับ รายการนี้ผมเอาเจ็ดร้อยบาทนะครับ รายการต่อมาครับเป็นเหรียญจอบนะครับหลวงพ่อเงินปีหนึ่งห้านะครับออกวัดบางคลานนะครับพี่เป็นจอบเล็กนะพี่ดูนะครับ สวยเดิมเลยพี่ดูนะครับออกปีสิบห้านะครับสวยเดิมเลยนะครับเป็นเนื้อกระไหลทองนะครับ ดูนะครับ รายการนี้เอาไปในราคา เจ็ดร้อยบาทนะครับเป็นจอบหลวงพ่อเงินปีหนึ่งห้านะครับ รายการต่อมาครับรายการนี้จะเป็นพระล่วงลังปืนนะครับรายการนี้จะเป็นพระล่วงลังปืนนะครับดูนะครับสวยเดิมเก่าๆเลยนะครับดูนะครับ ดูนะพี่สวยเดิมแบบนี้เลยพี่ดูนะครับเก่าๆเลยนะครับ ดูนะครับ ดูนะครับ รายการนี้เป็นพระล่วงรางปืนนะครับพี่เอาไปห้าร้อยบาทนะครับพี่รายการต่อมานะครับรายการนี้จะเป็นเหรียญเหนือดวงนะครับของหลวงปู่ศิลานะครับดูนะครับสวยเดิมแบบนี้เลยครับดูนะครับออกปีหกสองเป็นเนื้อทองแดงมันปูนะพี่เลี่ยมกรอบพร้อมขึ้นคอเลยนะพี่ดูนะครับ ดูครับหน้าตาคมชัดแบบนี้พี่ตัวหนังสือนะครับคมชัดเลยครับสวยเดิมเลยครับ ดูนะครับ สวยเดิมคมชัดนะครับเป็นเนื้อทองแดงมันปูนะพี่อันนี้ผมว่าน่าจะเป็นขอบกรอบไมคอนนะพี่น่าจะเป็นเลี่ยมกรอบไมคอนนะครับเอาไปในราคาหกร้อยบาทนะครับรายการต่อมาครับรายการนี้จะเป็นเหรียญข้าวหลามตัดนะพี่ดูครับเป็นเหรียญข้าวหลามตัดของกรมหลวงชุมพรนะพี่ หลวงปู่สุขปลุกเสกนะครับดูนะครับปีสองสี่หกนะครับพี่ดูด้านหลังนะครับ ดูนะครับพศสองสี่หกเห็นไหมครับ ดูครับเส้นขนแมวคมๆแบบนี้เลยนะครับ ดูนะครับสวยๆน้ำเดิมพี่รายการนี้เอาไป ราคา เจ็ดร้อยบาทนะครับรายการต่อมาครับเป็นหลวงพ่อปานครับพิมพ์ไก่หางห้าเส้นนะพี่พิมพ์ไก่หางห้าเส้นนะครับ ดูพี่ด้านหลังพี่เห็นไหมครับ จะมีเหมือนมวลสารด้วยครับพี่เห็นไหมครับสวยเดิมเลยนะครับสวยเดิมพี่อุดผงเต็มๆเลยนะครับอุดผงเต็มๆเลยนะครับเอาไปเจ็ดร้อยบาทนะครับรายการต่อมาครับรายการนี้จะเป็นอ่าเหรียญ หลวงปู่โต๊ะนะพี่ปีหนึ่งหนึ่งนะครับถือว่าเป็นเหรียญรุ่นสองได้เลยนะพี่ดูนะครับสวยเดิมนะครับพศสองห้าหนึ่งหนึ่งนะครับสวยเดิมคมชัดนะครับเป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะรุ่นสองนะครับ ดูนะพี่ ดูเส้นวงเดือนนะพี่เส้นขนแมวนะครับเป็นวงเดือนนะพี่ดูนะครับเส้น หลังศีรษะท่านก็มีนะครับ ดูนะครับสวยเดิมแบบนี้พี่เอาไปในราคา เอ่อ เจ็ดร้อยบาทนะครับรายการต่อมาครับอันนี้จะเป็นหลวงพ่อ ดีเลกนะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อเหล็ก หรือว่าพระอาจารย์เหล็กนะพี่ดูนะครับได้มาเนื้อทองแดงผิวไฟนะพี่ดูนะครับ เนี่ยพี่ เขามาเป็นคู่แบบนี้เลยพี่ เป็นคู่แบบนี้เลยนะครับอันนี้ คู่นี้ผม เอาเท่าไหร่ดี หนึ่งพัน สองร้อยบาทนะพี่คู่นี้เอาหนึ่งพันสองร้อยถือว่านึกว่าเหรียญละหกร้อยนะพี่ เนี่ยนึกว่าเหรียญละหกร้อยนะพี่สวยเดิมเลยนะครับเดี๋ยวผมตีกล้องให้ดูนะครับ พระกำลัง ดังตอนนี้เลยพี่ดูตัวหนังสือนะครับคมชัดแบบนี้เลยครับเป็นเนื้อทองแดงผิวไฟครับออกพศสองห้าหกหกนะพี่ต่อโค้ดชัดเจนเลยครับเห็นไหมครับ หน้าตาคมชัดดูด้านหลังนะพี่ดูครับ อักขระลายยันต์นะพี่เป็นเนื้อทองแดง ผิวไฟนะพี่ทองแดงผิวไฟนะครับดูครับต่อโค้ดนะพี่เหรียญเล็กก็ต่อโค้ดนะครับ ดูนะครับ สวยเดิมแบบนี้พี่สวยเดิมแบบนี้เลยนะครับเอาไปพันสองนะพี่หนึ่งคู่นะพี่ไม่ใช่เหรียญเดียวนะครับ รายการต่อมานะครับรายการนี้จะเป็นอ่า เหรียญหลวงพ่อพรหมนะพี่เหรียญมนดกนะครับเนื้อทองแดงผิวไฟนะครับดูนะครับสวยเดิมพี่สวยเดิมเลยนะครับ เหรียญนี้สวยมากพี่ดูนะครับ เส้นขนแมววิ่งเต็มพื้นเหรียญเลยนะครับ ดูครับ ดูนะครับสวยเดิมแบบนี้เลยนะครับเอาไปในราคาเจ็ดร้อยบาทนะครับเป็นเหรียญมนดกค่ะ หลวงปู่พรหมนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นใบโพเล็กนะครับของหลวงปู่โต๊ะนะพี่เพิ่งได้มาเลยนะพี่ อันนี้เนื้อจะออกขาวๆนะพี่ดูนะครับ น่าจะเป็นเนื้อเกสรหรือเปล่าพี่ดูนะครับแป้งนะพี่ที่มันขาวๆนี่เนื้อในมันจะออกเหลืองๆเห็นไหมพี่ น่าจะเป็นเนื้อเกสรนะพี่ดูตัวหนังสือคมชัดแบบนี้พี่ดูนะครับ คราบแป้งเดิมๆเลยนะครับพี่ดูนะครับ <coughs> ดูนะครับ เอาไปหกร้อยบาทนะครับพี่ รายการต่อมาครับรายการนี้จะเป็นอ่า อันนี้เป็นพระกุวัดพนมรอบนะพี่เป็น หลวงพ่อเดิมนะพี่เขาบอกว่าทันหลวงพ่อปลุกเสกนะครับดูครับมีเขาเรียกว่าพิมพ์คอติ่งนะพี่เห็นไหมครับจะมีติ่งที่คอด้วยนะครับดูนะครับสวยเดิมเลยครับสวยเดิมเลยครับ ดูนะครับ เอาไปในราคา หนึ่งพัน บาทนะพี่ราคาจองวัดเลยนะพี่ราคานี้นะครับ หนึ่งพัน บาทราคาวัดเลยนะครับ รายการต่อมานะครับ รายการนี้จะเป็นพระปิดตาจัมโบ้สองนะครับ ของหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีพี่ดูตัวหนังสืออักขระลายยันต์นะครับ ครับคมชัดมากเลยพี่คมชัดมากเลยนะครับ สวยเดิมเลยพี่ด้านหน้านะครับ ดูนะครับ มีเส้นผมหลวงพ่อด้วยพี่หรือว่าเกศานะครับ ดูครับฝังกระตุดน่าจะเป็นกระตุดเงินด้วยนะพี่ขาวๆแบบนี้นะครับ ดูนะครับสวยเดิมแบบนี้พี่ เอาไปเจ็ดร้อยบาทนะครับ รายการต่อมานะครับ รายการนี้จะเป็นอ่า <coughs> อันนี้เป็น สมเด็จ แหวกม่านนะครับ ข้างเม็ดนะครับ เป็นแหวกม่านข้างเม็ดนะครับ ดูนะครับ เป็นปางมาวิชัยนั่งสมาธิแบบนี้เลยนะครับ ดูครับเป็นของหลวงพ่อกวยนะพี่น่าจะปี สองพันห้าร้อย ถึง สองพันห้าร้อยสิบสาม ประมาณนี้นะครับ สวยเดิมพี่สวยเดิมนะครับ ดูนะครับได้มาประมาณนี้เลยนะครับ เอาไปหกร้อยนะครับพี่ รายการต่อมาครับ รายการนี้จะเป็นล็อกเก็ตหลวงพ่อกวยนะพี่ดูนะครับ เป็นกระดาษหนังไก่ทั้งคู่เลยพี่ดูนะครับ เป็นกระดาษหนังไก่นะครับ อันนี้เขาเรียกว่าหลังตะวันภาพหลังตะวันนะพี่ดูนะครับ สวยเดิมพี่สวยเดิมด้านหลังจะเป็นสิงห์แบบนี้พี่แล้วก็มีอ่าผ้ายันอยู่เอ้ยอันนี้ไม่มีพี่อีกอัน <laughs> เมื่อแล้วอันนี้เป็นรูปสิงห์นะพี่ดูนะครับ เป็นกระดาษหนังไก่นะครับ เอาไปเจ็ดร้อยนะพี่ อันนี้เป็นหลังผ้ายันนะพี่ เขาเรียกว่าชีวรนะพี่ แล้วก็มีจานนะครับ แล้วก็ปั๊มตาวัดนะพี่สวยๆเดิมๆพี่เป็นกระดาษหนังไก่ทั้งคู่เลยนะครับ อันนี้เป็นยันตุ๊กตาอยู่หน้านะครับ เอาไปเจ็ดร้อยเท่ากันนะครับ อาจจะหมดแล้วพี่จะหมดแล้วนะครับ รายการนี้จะเป็นพระขุนแผนนะพี่เป็นพระขุนแผนครูบาจันตะนะพี่ดูนะครับ วัดหนองค้างคืนนะพี่ดูนะครับ สวยเดิมแบบนี้พี่ดูนะครับ เอาไปเท่าไหร่ดี เอาไป หกร้อยพี่เอาไปหกร้อยนะครับ เอาไปหกร้อยบาทนะครับ รายการต่อมาพี่เป็นเอ่อ <coughs> เหรียญหลวงพ่อคงครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมนะครับพศ สองสี่ แปดสี่นะครับสองสี่แปดสี่นะครับ สวยเดิมแบบนี้ครับ เป็นเนื้อกระไหลทองเก่าๆเลยนะครับ เป็นขอบกระบอกนะครับ แล้วก็หูเชื่อมนะครับ สวยเดิมแบบนี้พี่สวยเดิมแบบนี้เลยครับ เอาไปในราคา แปดร้อยบาทนะครับ รายการต่อมาเป็นพระปิดตานะครับ รายการนี้เป็นพระปิดตานะครับ หลวงปู่เอี่ยมยันยุ่งนะพี่เป็นปิดตายันยุ่งนะครับ ของหลวงปู่เอี่ยมนะครับ ดูนะครับ สวยเดิมนะพี่สวยเดิมเลยครับ เอาไปในราคา เอ่อ เจ็ดร้อยบาทนะครับ รายการต่อมาครับเป็นเบี้ยแก้นะพี่รายการนี้จะเป็นเบี้ยแก้แบบนี้เลยนะครับ ดูนะครับ เป็นเบี้ยแก้นะครับ ดูนะครับ สวยเดิมแบบนี้พี่ดูนะครับ อันนี้เป็นเบี้ยแก้หลวงปู่บุญหรือเปล่าไม่รู้นะพี่ดูนะครับ สวยเดิมเลยพี่ เขย่ายังพอมีเสียงนะครับ ยังพอมีนะพี่ เอาไป หกร้อยพอนะครับพี่ ต่อมารายการสุดท้ายนะครับ รายการนี้จะเป็นอ่า อันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อจาดนะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อจาดนะครับ ดูนะครับ หน้าตาคมชัดแบบนี้เลยครับ ดูนะครับ สวยเดิมเลยครับ สวยเดิมเลยครับ ดูนะครับ สวยเดิมแบบนี้เป็นขอบกระบอกหูเชื่อมนะครับ ทันโดดทันโดด เป็นขอบกระบอกหูเชื่อมนะพี่ดูนะครับ ขอบเรียบๆเลยนะครับ หูเชื่อมเลยนะพี่ เอาไปเจ็ดร้อยบาทนะครับ เจ็ดร้อยบาทนะครับ อ่า หมดแล้วพี่ พี่ท่านใดสนใจรายการไหนนะครับ โทรมาเบอร์นี้เลยครับ ศูนย์ เก้า สอง แปด สาม สี่ สอง แปด สาม ห้า นะครับ หรือทัก ไอ ดี line ศูนย์ เก้า สอง แปด สาม สี่ สอง แปด สาม ห้า นะครับ สำหรับวันนี้ขอกราบสวัสดีครับ